นะ Hello yo hi ทุกคนที่ผม BR เด็กดอกนะฮะ ก็วันนี้ห่างหายไปนานกับคลิป iPhone 6s Refurb เดี๋ยวก็จะมีคนคอมเมนต์มาว่า อีกแล้วเหรอ มึง refurb อีกแล้วเหรอ นะ เครื่องนี้ยังอยู่ดีตั้งแต่2-3 ปีที่แล้วนะ ตอนนี้เครื่องอัพเป็น iOS 14 แล้วนะครับ 14.4 นะครับ Developer นะครับ iOS เป็นเครื่อง FF นะครับยังเป็นเอ้ยเป็นเครื่อง LL เหมือนเดิมนะฮะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง 64 กิกเท่าเดิมฮะ เป็นโปรไฟล์ของ iOS 14 Beta นะครับ ก็จะมาลอง LL นะครับ ว่ามันยังได้อยู่เปล่า มาดูว่ามันจะปรับเอฟเฟกต์ได้เท่าไหร่ไหนวะ บอกก่อนว่ากูเป็นคนเล่น LL ไม่เก่ง ไม่เล่นเลยดีกว่า กราฟิก ปรับสูงได้เกือบหมดนะครับ frame rate สูงเปิดได้ อันนี้เปิดไม่ได้เหรอ ภาพเคลื่อนไหวเปิดได้ อะไรก็สูง ส่วนใหญ่ก็สูงหมดยกเว้นคุณภาพพื้นผิวเปิดสูงไม่ได้ เปิดได้แค่ปานกลาง โอเค ไปดูกันว่าไหวไม่ไหวบอกเลยกูเล่นไม่เป็นนะ ฝึกฝน <laughs> เฮ้ย เก่งอยู่แล้วไม่ต้องสอนแนว PVP เลยฮะ แล้วหนึ่งก่อนเริ่มอยากให้ดูขาตั้งกล้องกูมาก <laughs> อยากให้ดูมาก นี่ ล่าสุดหนังยางรัดแล้ว มา เจอห้องอย่างไว RV ยังไม่เจอห้องเลยเนี่ยป่านนี้ อีกคนหนึ่งมันไม่กดอะ เล่นอะไรอะยูรีแล้วกัน เล่นเป็นตัวเดียว ไม่รู้ด้วยสเปลอะไรยังไง แป๊บนึงปิดไฟดิ เออ ปิดไฟแล้วดูดีขึ้นเปล่าวะ ไม่ต่างอะ มา ไม่กดสักทีอะ เฮ้ยโห แค่หน้าเลื่อนตัวละครก็แบบรู้แล้วว่าลื่นอะ มาเกมจะเริ่มในอีก 7 6 5 4 3 2 1 เริ่ม เนาะไม่เริ่มเมื่อกี้วะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกม กูเพิ่งรู้ตัวเมื่อกี้อัดแค่ 30 fps มา การโหลดเกมเป็นไงบ้าง คนอื่นเขาขึ้นไปโอ้ บางคน100แล้วกูยังศูนย์อยู่เลยอ่ะ ฮัลโหล นะฮะขยับแล้วเลขขยับแล้ว ไอ้ขอบข้างนี่คือแรงใช่เหมือนใน RV ใช่ปะ เฮ้ย เอฟเฟกต์เริ่มเกมนี้ทำได้เนียนกว่าเนียนตากว่า RV นะความรู้สึก
Shall we?
ใช่ไงวะนะ skill ลื่นนะ มันเปิดโชว์ FPS ตรงไหนอะ ไม่มันเปิดโชว์ FPS ตรงไหนอะ เป็นไง60
If you'd like
เฮ้ยมันเปิดไม่ได้เหรอเฮ้ยแต่ผมรู้สึกมันลื่นมากเลยนะ
you know the game.
อ๋อนี่ไง FPS เห็นไหมเขียวๆอ่ะเดี๋ยวซูมให้ก็ได้60นิ่งๆเลยอ่ะ โอเค
No one will stand in my
เฮ้ย นี่มัน iPhone 6s Refurb เนี่ย RV ยังไม่ลื่นขนาดนี้เลย โอ้ยเริ่มตกเหลือ58
Let's have some real fun.
ไม่โดน
Indulge me.
ตะกอด เจ็บนะเจ็บนะบอกเลย เจ็บนะ มันเจ็บนะบอกเลยเจ็บแตกไปดิครับเฟิร์สตัดสวย
You have slain an enemy.
เฮ้ยแต่ frame rate มันก็เกาะอยู่นะ60 58 59 60ตลอดเลย เออดีกว่า RV เยอะเลย RV วันนี้ frame rate ร่วงแบบโพมภาพแล้วเนี่ย เกมเขา optimize มาดีจริง กลับบ้านมา ไม่ใช่ได้เลยอะ
How tempting.
เย็ดเค อ๋อเฮ้ย RV น่าจะมีระบบเนี้ยมันมีเป็นระบบติดตามแต่ว่าถ้าเกิดยื่นไปข้างหน้ามันก็จะตามไปด้วยเวียนหัวมาก เออระบบนี้ดีว่ะ เออ เตรียมตัวตายมึงเตรียมตัวตาย มันกูเจ็บจังวะ เรามีอันติแล้วนะฮะ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บว่ะ ไอ้เหี้ยนี่ flicker
Don't hold back.
มันไม่มี recovery อะไรเลยเหรอวะเวลาฮิวอะไม่มีเลยเหรอ
Indulge me.
ทำไมเลือดมันเยอะจังวะ
Attack the turret.
โอ้เจ็บเฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาบวกดิ มาดิมาดิครับมันกลัว
Top turret is under attack.
How tempting.
โอ้ย frame rate ตกกับ40 40ก็มาว่ะ
Enemy slain.
บอกก่อนนะว่านี่คือเครื่อง refurb นะครับไม่ใช่เครื่องไอ้นี่ศูนย์นะฮะ
Enemy slain.
Too late for mercy.
มานาหมดว่ะ
Tell me a secret.
เฮ้ยกูถือว่าเล่นได้นะ
I know what they desire.
First turret destroyed.
แต่ touch screen ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไปเปลี่ยนจอมาด้วย
How tempting.
On my way.
โอ้ยกล้องสั่น
Let's have some real fun.
กุ้งแตกสวย
You have slain an enemy.
นี่ขนาดยังเล่นไม่เป็นนะถ้าเกิดเล่นเป็นจะขนาดไหนวะเนี่ย เฟรม49ตอนนี้เครื่องเริ่มอุ่นนะ อุ่นนะยังไม่ร้อนแค่อุ่นเฉยๆ
For mercy.
เอาละ frame rate เริ่มตกภาพแล้วฮะ ต้องตายแล้วแหละนาทีนี้ต้องมีคนตายแล้วแหละ ต่อระยะไกลๆห่าง
Killing spree.
กลับบ้านดีกว่า มานาหมด
Back.
ยังไม่ได้เลยประเด็นอื่นเลยเนี่ย
Double kill. Rampage. Bottom retreat under attack.
มีคนมา
Let's have some real fun.
เอ้าโดนอะไรอ่ะ เอ้านี่กูโดนอะไรวะเนี่ย
Middle turret is under attack.
กีบกลางเข้า
Enemy turret destroyed.
กระตุกแล้วฮะเหลือ37แล้วครับเครื่องนี่เครื่องเริ่มอุ่นเฉยๆเนี่ย ยังไม่ร้อนเลยเนี่ย มีคนมาว่ะ มาดิพร้อมบวก
How tempting.
นี่คืออะไร ฉันกำลังไป อ๋อโจมตี เฮ้ยมีคนลงแน่ เฮ้ยเพื่อนเราไม่เข้าไปเล่นในป้อมเลยอะ ทำไมเลือดมันหิวขึ้นมาวะเมื่อกี้ เยอะๆ นั่นฟลอเรนติโน่ป่ะนะทำไมมันถือดาบมือเดียวเหมือนฟลอเรนติโน่เลยวะเฮ้ยก็บวกดิครับมาขนาดนี้แล้วอะมาดิโอ้ยกระตุกยับเลยฮะ โอ้โหเก็บหมดอะใช่กูปะวะ ไม่ใช่คิวเท่าเดิมคิวสองก็เดิม เพื่อน last shot เพื่อนแม่ง last ไปหมดเลยอะเหี้ย
How tempting.
เฮ้ยเอามันไปไหนอ้าวมาอยู่ตรงนี้จะตายดิครับ โอ้ก็มาดิครับถึงแม้จะเล่นไม่เป็นก็มี skill play จาก RV อะครับ ไม่พูดมากคนมันเก่งอะเนาะ อ้าวอ้าวมีคน stun อ้าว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 มีคนตายดิครับอย่างนี้มีคนตายแน่นอนสองศพไปดิ สองศพไปดิไม่ได้ kill เลย อะไรครับเนี่ย207อะตะกอตอนนี้เครื่องเริ่มร้อนแล้ว เฮ้ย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 ปอมเย้ เหี้ย อย่า สาเหตุการตาย damage ป้อม 94% very good สักพักหนึ่งจะหลุดเฟรมแล้ว
Attack the Nexus. Rift Herald. Enemy turret destroyed.
มา
Only a secret.
ค่อยกลับมาแล้ว มีหมดยกเว้นผักกาด
Top turret is under attack.
เดี๋ยวนะเรื่องการ์ดเอาไว้ก่อน
On my way.
Indulge.
มาดีครับเพื่อนมา อะไรมึงเนี่ยจะทักอะไรนะ โอ้ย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 กระตุกกระตุกกระตุกเฮ้ยฆ่าได้นะฆ่าได้นะ แตกไปดิแตกไปดิครับ แตกไปดิ ไม่ตายว่ะแต่เนี่ยต้องตายแล้วแหละ ต้องตายแล้วแหละด้วยน้ำมือของข้ายูริผู้นี้318โอ้สกอร์เสียเลยอะ
It's too late for mercy.
Engage.
แตกไหมเนี่ยไม่ตายสวยตายอยู่ ลูกไฟทำอะไรได้อะ
Slain an enemy.
ปากวอดแม่งในป้อมเนี่ย ตายนะตายนะครับบอกเลยอย่าห้าว อ้าวเพื่อนกูตายหมดแล้วนี่ว่ะ กลับดีครับ shutdown เลยอะ
Tell me
410นะสกอร์โหดเกิน ลาดแม่ง ไม่ได้ด้วยเกมกาก กลับบ้านนะ mana หมดเอ้ย มันมีช็อตหิวว่ะมันต้องมาแล้วช็อตหิว mana ก็ไม่มีหิวเหลือเกิน ก็เอาไงก็หิวอะครับทำไมอะครับ
Fun.
แล้วเป็นเกมที่ติดป้อมช้ามากเลย ยูรีนี่ถ้าเกิด RV ก็คือเลียนาใช่ไหมเลียนายังตีป้อมเร็วอีกอะ <laughs> เฮ้ยไม่เอาดิ จะเอาจริงเหรอไม่อะฟิกหนีดิครับ mana ไม่มีสู้ไม่ได้หรอก วางมาอย่างเงี้ยตรงๆเลย เห็นกูไม่ได้ฟอเรนติโน มันคือฟอเรนติโนหรือซานิวะเนี่ย RV เนี่ยฟอเรนใช่ไหมเหมือนฟอเรนเลย
I know what they require.
Enemy slain. Double kill. Enemy slain.
เล่นจออะไรก็แม่งไม่ถนัดว่ะ
Turret destroyed.
ตอนนี้ frame rate เริ่มไม่ถึง60แล้วฮะ43 50 51นะฮะ49ฮะ46ฮะ อุ้ยเฮียนี่มันแวนเฮลซิง นี่มีคนบวกตรงนี้วะเฮ้ยต้องมีคนเสือกฮะ ต้องมีคนเสือกแล้ว คนเสือกกำลังจะตายฮะออกมาก่อน คีปไม่เข้าป้อมเหรอเฮ้ยคีปเข้าเนี่ยตีดิ ฆ่าคนได้เลยสวยแตกไปดี
Enemy turret destroyed.
ปุ่มอะไรไม่รู้กดมั่วไปก่อน มั่วไปก่อนมีชัยไปกว่าครึ่ง โอ้ frame rate 36 38แต่มันก็ไม่ได้กระตุกขนาดนั้น มันไม่นุ่มมันมีความรู้สึกหน่วงเลยนะเว้ย ตีป้อมดิจบเกมเถอะ
Mine now.
ทำไมทิ้งกูไว้คนเดียววะเนี่ยโอ้จะตาย ป้อมยิงอย่างแรงอะเกมเหี้ยอะไรเนี่ย ตีบ้านครับตีบ้านนะคนจริงตีป้อมครับ
Legendary.
จะแตกก็ด้วยฮะ คนจริงตีป้อมครับจบ สวย11 นาทีใครว่าเอลเกมนานวะ Victory นี่ขนาดเล่นไม่เป็นถ้าเกิดเล่นเป็นนี่บอกเลยฮะ rank master แน่ๆ M ปะมันดูไงใคร M ไม่ M อ่ะ มันดูไงใคร M ไม่ M อ่ะ มันไม่มี MVP เหรอ ใคร M อ่ะ โอ้ย คนนี้ M อ่ะ M มา M เราไม่ได้ MVP อ่ะโอ้โหมัน917เรา5115เฮ้ยกูซับเยอะกว่าเนี่ยกูไม่ M ได้ไงเนี่ยเกมกาก โอ้ตอนเริ่มมีแบต 90% ตอนนี้เหลือ 74% ฮะโอ้หายไปเยอะนะ โอเคคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ใครอยากให้ลอง iPhone 6s Refurb เกมไหนก็ทักมาได้ปีหน้าทำให้ใหม่ โอเคนะครับวันนี้ก็ see you again tomorrow เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.